เคเนี่ยจุดบินไปสิรออะไร อยู่ไม่ได้โอ้ค้างไปเลย เอาเลยครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว เอ่อระเบิดในเกม Minecraft ที่เพิ่มเข้ามานะครับแต่ก็ไม่ได้เพิ่มเข้ามาจากของเกม Minecraft หรอกแต่ว่า ผมเป็นคนลง mod เองนะครับผมนะฮะโอเค นะครับ mod นี้ก็อยู่ใต้คลิปครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ โหลดมาเล่นได้ครับผมนะฮะโอเคของผมก็ไม่ได้แรงนะครับระเบิดอาจจะแหลกๆนะครับผมถ้าระเบิดไปแล้วอ่ะ <laughs> นี่ครับ ก็มีระเบิดอยู่นี่ครับผมมีไอ้นี่ด้วยนะฮะแต่ว่า แต่ว่าไอเนี้ยไอบอมเนี้ยไม่รู้ใช้ยังไงมันใช้ไม่เป็น <laughs> มันใช้ยังไงไม่รู้นะครับผู้ชม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากดูคลิปเลยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมอ่าโอเคกดไลค์ก่อนนะครับแป๊บนึงนะทุกคนกดไลค์ก่อนกดไลค์ยังโอเคแป๊บนึง อ่ากดไลค์แล้วใช่ไหมโอเคกดไลค์ยังโอเคยังไม่รู้นะ <laughs> กูเป็นบ้าเลยเนี่ย โอเคครับเราจะมาลองจุดกันเลยดีกว่านะครับ อ่าอย่างแรกก็คือระเบิดอันนี้ครับผมนะฮะ มันเป็นระเบิดเฟี้ยงครับผมนะตอนแรกผมเคยที่เอ่อผมไม่รู้ระเบิดอะไรผมวางระเบิดไว้อย่างนี้แหละผมเรียงไว้ว่าจะทำปกคลิปด้วยระเบิดเพิ่งหน่อย เออผมเผลอกดคลิกขวาปาไประเบิดพวกนี้ระเบิดตุ้มทีหนึ่งคอมค้างไปสัก เอ่อ สิบวิครับผม <laughs> ดูดิผู้ชมแค่ปาแค่นี้ก็แหลกแล้วอ๋อ ดูดิโอ้โอ้ แหลกเลยนะครับโอเคนะฮะเสียงคลิปคงไม่ตรงคลิปแน่นอนเลยแบบนี้ นะครับไประเบิดเรียบร้อยแล้วระเบิดแรกก็ทำนี้ครับผม โอเคเราจะเอาระเบิดมาไว้ในตัวเรานะครับผม นะครับจะจุดพร้อมกันเลยทุยไม่ใช่ จุดพร้อมกัน <laughs> คอมเจ๊งแน่ๆนะครับบอกไว้ก่อนเลย โอเคคอมเจ๊งแน่ๆเลย ในจุดตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้มัน โอเค วางระเบิดไว้ตรงนี้หนึ่งลูกโอเคแล้วเราเราเอาไปเช็คมาดีกว่า ไฟแช็กอยู่ไหนกันนะโอเคอยู่นี่ จุดไปเลยนะครับออกไปเกลียก <laughs> ออกจากระยะห่างตรงนี้ก่อน ตั้ม เอ่อก็ถือว่า ถือว่าแรงจากระเบิดธรรมดาหรือเปล่าวะระเบิดธรรมดามีวะ นี่ระเบิดธรรมดาเนาะเออไว้หนึ่งนะฮะลองทดสอบระเบิดธรรมดาดูนะครับว่ามัน แรงหรือเปล่านะครับ โอเคนะนี่ไว้ตรงนี้ก่อน โอเคระเบิดรูแค่นี้ใช่ไหมโอเคระเบิดธรรมดาเราอยู่ตรงนี้แล้วกันโอเค ระเบิดธรรมดาจะแรงหรือเปล่านะจะแรงเท่าระเบิดตรงนี้ไหมลองดูแล้วกันผู้ชม ตูมแค่นี้ทุกคนไม่แรงเลยนะครับโอเคพระอาทิตย์ตกแล้ว จะตกบ่อยเหลือเกินโอเคเรามาดูลูกต่อไปดีกว่านะครับดูขนาดนี้ใช่ไหมคุยไปดูลูกนี้ดีกว่าโอเคลูกนี้จะแรงขนาดไหนวะ <laughs> นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่มันก็ไม่ได้แรงนะครับแต่ว่ามันเป็นระเบิดไฟนั่นเอง นะครับโคตรเท่นะครับ ระเบิดไฟครับมาดูลูกต่อไปดีกว่าผู้ชมเป็นการรีวิวที่โคตรรวดเร็วนะครับโอเคนี่นะครับผม จุด ตามอุ้ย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 ระเบิดกระจายโอ้โหระเบิดกระจาย อุ้ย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 แหลก โอ้ระเบิดกระจายก็มีแบบผู้ชมโคตรเท่นะครับ โอเคระเบิดต่อไปก็ระเบิดเอ่ออะไรไม่รู้มันขึ้นแบบนี้ โอเคระวังตรงนี้กันนะครับผู้ชมปุ๊บพูดมากไม่ได้ครับเจ็บปากชิบหายก็พูดมากพยายามที่จะพูดมากนะครับผม โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ระเบิดทีดินขยับได้โอเคดินจะขยับได้ถ้าระเบิดรูปแบบนี้ เฮ้ยนั่นอะไรไปนะเออจะเออดินดินเอาเอาเอาช่วยช่วยช่วย เออช่วยนะครับโอเคลูกต่อไปไปดูกันนะว่าลูกอะไรสีเขียวโอ้สีผมชอบพอดีเลยโอเคเราไปจุดตรงไหนดีวะจุดข้างบนนี้ดีกว่าผู้ชม โอเคจุดข้างบนนี้ดีกว่า โอเคเราจะจุดข้างในนี้ดีกว่าผู้ชมทดสอบนะครับทดสอบข้างในนี้ไปเลยเอากดผิดโอเคสวัสดีครับ จะแรงขนาดไหนมาดูกัน ไม่เดี๋ยวก่อนนะแหลกแค่นี้เหรอวะ มาแค่นี้เหรอโอเคเอาใหม่เอาใหม่ มันคืออะไรกันวะ เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะระเบิดกลายเป็นต้นไม้เออแป๊บนึง ใช่เหรอ ใช่เหรอ อ๋อระเบิดต้นไม้ไปถึงนะผู้ชมเดี๋ยวเราไป วางที่อื่นก่อนว่าจะจะเป็นอะไรไหมอู้เสียท้องจังเลยเมื่อกี้ โอเคเราจะวางหลายๆลูกดูนะครับ ที่ตรงนี้ตรงนี้โอเค นี่นี่นี่มันเป็นระเบิดอะไรของมันวะ <laughs> คือมันระเบิดอะไรของมันโอ้ระเบิด ระเบิดพืชนะครับกันเขียวโอ้ใช่มาแล้วกันนะได้สาระไปละเป็นยาอ่อนจริงๆเลยระเบิดนี้ โอเคนี่ดีกว่าอันนี้ขึ้นว่า เฮ้ยดูจากระเบิดแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคจุด โอเค ไปเลย อุ้ย นี่มันระเบิดฟ้าผ่านั่นเองชมโอเคลูกต่อไปดีกว่ารู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วอันนี้เป็นลูกไฟน่าจะระเบิดเป็นไฟแน่นอนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยระเบิดไฟนะครับ โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน แล้วจุดในป่าดูดิผู้ชมจุดในป่าจุดในป่ากันเนี่ยว่าป่ามันจะระเบิดหรือเปล่า <laughs> จุดในป่ามันจะพังหรือเปล่าโอเค นะครับ จุดในป่านี่แหละมา อยากลองเหมือนกัน เฮ้ยจุดผิดลูก อุ้ย ตาม อุ้ย จุดผิดลูก นะครับโอ้โหรูยังใหญ่เลยข้ามขั้นตอนไปแล้วเออช่างมันแล้วกันไม่ต้องจุดละ ตรงนี้เราจุดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ค้างไปเลยนะครับจุดข้ามขั้นตอน โอ้ยลูกเถื่อนจัดลูกนี้เอาลูกต่อไปครับไม่ใช่ลูกสุดท้ายนะครับผมแต่ลูกนี้มันขนาดนี้แล้วถ้าลูกสุดท้ายจะถ้าลูกทะลุจะเป็นยังไงวะ เอ่อลูกเป็นลูกธนูใช่ไหมแล้วจุดข้างบนต้นไม้ดีกว่าเผื่ออาจจะเป็นลูกธนูก็ได้ โอเคไป โอเคอะไร ว่าแล้วต้องเป็นธนู อุ้ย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 เป็นธนูใช่ไหมลองจุด มาดิครับมาดิมาดิตัวแกะพวกแกะน้อย ตายพวกแกะน้อยตาย <laughs> แกะน้อยตายไปแล้วผู้ชมโอเคนะครับเราไปดูลูกต่อไปดีกว่านะครับ ลูกต่อไปหลังจากธนูก็อันนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ไป เฮ้ยเดี๋ยวลูกธนูบอลนี่คืออะไร เออไอเหลืออีกสองลูกผู้ชมฮะตัวบอลนี่ก็คือน่าจะเป็นระเบิดหิมะหรือเปล่านะไม่รู้กันนะนี่ไม่เคยจุดนะลองจุดแล้วกันโอเคมา ตั้มโอ้ระเบิดยิงด้วยผู้ชม อ๋อกลายเป็นไอ้นี่เลย กลายเป็นหิมะนะครับโอ้โหระเบิดหิมะนั่นเองที่เอ้ยเดี๋ยวก่อนลูกนี้เหมือนลูกที่เราเล่นนะฮะเอ้ยเหมือนลูกที่เราเล่นเมื่อกี้หรือเปล่าวะอุ้ยอุ้ย ธนูพิษ ธนูพิษนะครับไม่รู้ว่ามัน เอ่อ มันเป็นอะไรนะ ระเบิดลูกนี้สวยว่ะถูกใจระเบิดนี้ที่ผ่านเลยสวยดีนะผู้ชมสวยดีสวยดีดูใหม่ดิ ไปดูใหม่ไกลๆนะครับผม วันนี้โคตรสวยอ่ะผู้ชม โอ้โห แต่ว่าไอ้ลูกแล้วไอ้ลูกที่คอมค้างก็น่าจะเป็นลูกนี้นะครับ โอเค ลองมาลองกันดีกว่านะครับโอเคนะจุดบินไปสิรออะไรอยู่ไม่ได้โอ้ค้างไปเลย โอ้ค้างไปเลยโอ้โหเกาะหายไปเกาะหนึ่ง ค้างไปเลยผู้ชมคอมค้างไปเลยอ่ะอู้ช่างมาแล้วกันนะอุ้ยคอมค้างไปเลยโอ้โหเชี่ยคอมค้างเลย นี่ครับแรมแปดมีการ์ดจอก็ประมาณนี้ครับผู้ชมฮะโอ้โห เอาล่ะผู้ชมฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับระเบิดอยู่ไหนนี่ ตำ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  เป็นหลุม เออ อุ้ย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 นี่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  เออผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาคุยเล่นๆมาคุยเล่นๆนะครับผมก็ เอ่อถ้ามาคุยเล่นได้ครับผมแต่ว่าผมอาจจะตอบช้าหน่อยๆนะครับหน่อยๆแต่ผมก็ไม่ได้หยิ่งนะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆโอเคบ๊ายบายครับ